หยัง
เอ้าเธอสิแต่งเขาจักบาท
โอ้ยก็ว่าสิแต่ง500,000น่ะมันก็พอได้แพงไปเอา300,000น่ะ
300,000ทองหั่นเดะ
พอ5 บาท
เอ้าคือสิให้น้อยแท้
เอ้ากูถามกูได้มึงมากูได้อิหยังจากมึงเอาซักผ้าก็จ่มล้างถ้วยก็จ่ม
เอ้าก็มึงก็ใช้กำไรมึงได้คูณนั่นเดะ
โอ้เสื่อมสภาพลงไปเรื่อย มีแต่
เอ้า
เท่านั้น
บักอันนี้
เงินก็เงิน เงินกูก็ต้องหาแต่งมาบ่พอเงินเดือนกูก็บ่เหลืออีกกูต้องให้มึงทุกเดือนทุกเดือนกูได้กำไรหม้องไหนมีแต่ขาดทุน
ได้กำไร
โอ้
มึงได้กำไรเดะ
กำไรหยัง
ได้กูไง
โอ้ นายสัตว์
<laughs> เอ้าบักอันนี้คือเว้าบ่ดีแท้
นี่เรื่องจริงนี่ล่ะ
ก็บ่ได้เฮ็ดงานบ้านตั่ว
เว้าเบี้ยเบี้ยเบี้ยจ่มเบี้ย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 กูแต่งหา
นี่ขนาดมึงบ่ทันแต่งมึงยังบ่ได้เฮ็ดงานบ้านเลย
โอ้ยบาทมึงไปเบิ่งเงินในกระเป๋ากูเนี่ยในบัญชีกูเหลือจักบาท
เอ้ากูบ่ได้เว้าเรื่องเงินกูเว้าเรื่องเวียก
ก็เข้าใจว่าบ่ได้เฮ็ด เฮ็ดมันโอ้ยก็เฮ็ดอยู่นั่นล่ะกับกงกับข้าวเฮ็ดบ่เป็นไผเฮ็ดให้กินแต่ละมื้อแต่ละเว็นนั่น เฮ้ย
เอ้า เอาเมียมาสิเฮ็ดจั่งใดซั้น
อิหยัง
มึงได้กำไรตั้งแต่บ่ทันแต่งล่ะเดี๋ยวนี้
โอ้ กำไรขี้กำไรดากยังเงินเดือนกูก็บ่ยังจักบาท
<laughs> แล้วมึงคือสิ
มึงก็มากำไรหยังอีก
แล้วมึงคือสิเถียงกูแท้
เอามันเป็นเรื่องจริง
บ่บ่